ยังมาบวก
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ เมื่อนี้เสาร์วันที่สิบเก้าครับหลังหวยออกมาได้สองสามมื้อครับ ก็มาเยี่ยมตาฝันแม่นครับจริงๆแล้วหวยตาฝันแม่นเข้าครับ เข้าตรงๆแต่ว่ามันหันเลขหลายตัวเนาะพี่น้องอาจจะบ่ได้สนใจปานใดครับ แต่ว่า ส พาโชคก็ได้ถ่ายคลิปลงไปอยู่ครับ ถ่ายเกือบทุกคลิปพุ่นนะครับ แต่ว่าก็ มันหวยดังหลายเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอาจจะบ่ได้สนใจปานใดครับกับที่จริงหวยเราถูกครับ ส พาโชคก็เพิ่งมาตรวจสอบย้อนหลังว่าโอ้หวยตาฝันแม่นกับเขาคือกันครับ พอเราเขียนไว้มี สี่หนึ่งสี่แปดสองห้าห้าหกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนี่ครับ แล้วก็หกเจ็ดนี่สิครับ เมื่อนั้นก็มาคุยกันกับเรากัน ที่จริงหวยเราเขาครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็เลยแวะมาเล่นน้ำเล่าครับมาคุยกับเราเบิ่งว่าเป็นยังไง ที่ผ่านมามันเป็นยังไงวะสัน เราก็ยังว่าโอ้ยหวยมันเข่าอยู่วะสัน
คือว่าว่านั่นแหละก็ว่ามีเจ็ดตัวเดียวเจ็ดนั่งว่าท่าน มันก็ติดเจ็ดอยู่คือเก่าเลย
นี่แหละครับเลขคุณตางวดที่แล้วครับที่ ส พาโชคได้ทายทอดไป ให้พี่น้องเบิ่งหลายที่หรอครับแต่ว่าพี่น้องก็อาจจะบ่ได้นั่นปานใดเนาะครับ ทายสุงวดละครับห้าหกสองเจ็ดอย่างเราเขียนไว้มันหลายเนาะครับเนาะ ก็ต้องอันนี้กับพี่น้องกับสีเวียนหัวคือว่าน่ะมันหลาย
มันหลาย
ครับเดี๋ยววันนี้เอาไหมเนาะครับพี่น้องครับ
แต่ว่ามันสิแม่นตัวใดตัวใดมันสิออกเฮาก็บ่รู้จักเนาะ
อืม อืม งวดนี้เอาไหมเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็ ก็มาสุงวดก็ได้ทายไปเกือบสุงวดแล้วครับท่านพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังก็สิเห็นอยู่ครับนี่
เพราะว่ามันเป็นเลขแนม
อืม นี่มางวดหลังแล้วก็ว่าเลขฝันนี่ยังสองแปดหายังครับเบื้องเทิงก็มีครับ
บอก
สี่หนึ่งสี่แปดสองห้าห้าหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้านี่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้เน้นคือว่าล่ะครับคือเราก็บ่ได้เน้นพี่น้องอาจจะบ่ได้สนใจปานใดเนาะครับที่จริงเลขเราถูกอยู่ครับมันหลายตัว มันหลายตัวครับพี่น้อง นี่ครับงวดที่แล้วด้วยครับนี่งวดที่แล้วที่เราเฮ็ดให้มันก็มีหลายตัวหลาย มันมาหลายเที่ยได้หลายตัวเนาะพี่น้องเอา มันก็เลยผิดพลาดไปแน่งวดนี้ ที่บ่เอาหลายปานนี้บาดนี้ ย่อไม่เอาไม่ คิดใหม่ทำใหม่เนาะพี่น้องเนาะคิดใหม่ทำใหม่นี่แหละงวดที่แล้วครับ งวดที่ผ่านมามันก็หลายคือจังว่าแหละพี่น้องก็สิไล่หูไล่ตาไป ที่จริงมันก็เต็มเต็มละห้าหกนะครับ ตายไป กักสิวางเลยเนาะพี่น้องก็ โอ้ก็เสียดายอยู่ เอาก็ไปเน้นตัวอื่นซะมันก็เลยผิดพลาดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้เฮาว่ากันไหมเอา เอาแบบสั้นๆจ่อๆเลยงวดนี้บ่เอาคือเก่า <laughs> บ่เอามวยเอามวยมวยมัดสั้นบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฟังคุณตาเราบอกว่าเลขงวดนี้เราก็ได้แล้วล่ะมีอยู่แนวทาง แม่นบ่เอามีแล้วตัวแนวทางคิดว่า
นี่มันได้เลย
ได้แล้วมันบ่ ท่านได้เขียนไว้ไปงวดนี้
บ้านเขียน
บ่ท่านเขียนแต่ว่ามีอยู่หลักหลัก
มีอยู่
อ่า
หาจะเขียน แต่ว่าเลขเนี่ยมันมีแปดเนี่ยยังอยู่
งวดเนี่ยติ
อืม
อืม
ยัง
แต่ว่าแปดนี่มีมันบ่งวดนี่คิดว่า
มี ก็ก็มีแปดอยู่แต่ว่าก็จัก จักมันสิติดหรือบ่ติดเท่านั้น
อืม
เพราะว่าเลขนี่ ในคำฝันเนี่ยมันมาเนี่ยมันมันมามันมันบ่เป็นแปดนะ
โอ้ในฝันมันเถอะ
เออฝันนี่ เว้าเว้าหน่อยๆนึงนี่เอาตัวเดียวนึงที่
เออเออเออ
เลขคือคือนี่ในคำฝันเนี่ยมันจะมาศูนย์มาสามมาหก
โอ้
เลข
ในฝันงวดนี้วันต่อไป
เออในฝันหมด พอเรียกเอาเราออกมาเบิ่ง มันก็มีอยู่ แต่ว่าเลขนี่มาเก่งเบิ่งแล้วเนี่ยมันเลขมันมาแปดคันบ่แปด สามหก
อืม
คอยว่านี่เลขมาตกเก้าอยู่นี่
โอ้
เลข
เลขสิมาจังซั่นติ
เออ เออ
มันสิมีแปดมีสามมีหกแม่นบ่
เออเออเลขมันได้มาตกเก้าว่ะ
อืม
หกนี่ยังยังอยู่แหม่
คิดว่าน่ะ
เออ
อืม
นี่ละแปดนี่กะมานี่
อืม
สามกะมานี่สามหกหกสาม เลขสามตัวไหนคือศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็สามหกหกสาม แปดหกหกแปด
เอาพื้นงวดสิมาวันเถอะ
เออมีเลขสามคู่เท่านั้น
อืม
มันสิบ่แม่นอยู่บ่ ว่าจันดิ
อืม
อะไรมาว่าจัน กินข้าวแล้วมันก็มานั่งเล่นนี่หายามากินเออก็เลยมาวิเคราะห์เบิ่งมา
นั่งวิเคราะห์อยู่นี่ติ
มาเบิ่งแล้วเลขคันว่าท่านก็ คันมันบ่เป็นศูนย์ คันมันมา นั่นมันก็จะมาศูนย์สามสามศูนย์สามหกหกสาม เลขนี่มันจะมาต่อเก่าที่เย็นติดหก มันเป็นทำนองนั้นดิ
อืมลองเขียนมึงดูมันสิมาจากไหนเอา เดี๋ยวพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งแนวทางนำคุณตาครับ จริงๆแล้วนะเลขเข่าครับเลขเล่าเข่าเข่าคักปานยังแต่ว่ามันหันหลายคู่หลายตัวเนาะครับพี่น้องอาจสิสับสนอยู่
เลขนี่มาตรงๆเลยสิมาจัง ว่าผม
เข้าตรงๆพร้อมหาหกครับ เลขเล่าคือจังสี่ละครับ
เลขนี่ เลขนี่มันมา
สี่หนึ่งสี่แปดสองห้าห้าหกเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยเราก็บอกอยู่แต่ว่า มันก็หลายตัวเนาะครับพี่น้องจักสิเอาตัวไหนคือว่านล่ะ
บาทนี้นั่นเลขสองตัวนั่น
งอนเหนียวไหมเด้อครับพี่น้องตามคุณตาไหมตามเอาจ้อๆบาดนี้ บางหนึ่งมัน
บาทนี้นี่เลขสามตัวนี่เอาเอาสิ มันต้องสาเอ่อเลขกันสองตัวมันต้อง สามหก ศูนย์สาม แล้วก็ อืม หกแปด
ครับ
นี่เลขมันสิมาสิ เอาเลขเท่านี้นี่บ่เอาหลายที่เลขสามตัวก็จังสันอันนี้ นั่น
นี่เห็นว่างวดสิมานี่คิดว่าเนาะ
เออนี่ล่ะคิดว่ามันมันจะเข้าตัวนี้เลข
อืมเลขมาแปดโลสันคุณตาว่าพี่น้อง งวดที่มาเลขมาแปดคืองวดที่ วันที่สอง พฤษภาเลขมาแปด เราก็เลยมาจับ บาทนี้มันมีเอาอัน ศูนย์สามหกมันยังเอาเลขฝันบอก
เลขฝันเหมือนที่นี่มาตีเป็นสองตัวนี่เออ
โอ้เลขฝันหมดโอ้เลขฝันหมด
มาตีมาแยกออกไปเลขสองตัวนี่
โอ้ที่ที่ว่ามันโอ้มันเลขฝันหมด
เออ อ่า
แต่ว่าคิดว่ามันมาแปดตี
เออคิดว่ามันมาแปด
โอ้อันนี้มันเป็นเลขฝันเราฝันเราตัดมาแล้วครับอืม
เออฝันแล้วมาแยกเลขสามตัวนี่ศูนย์ อ่าสามหก
โอ้ถ้าสามตัวนี่ศูนย์สามหกตี
เออบาทนี่มาแยกเป็นสองตัว มันจะมีสามหก มีศูนย์สาม
อืม
มีหกแปด
อืม
มีขนาดนี้ที่
แปดนี่ฝันว่าอย่างไรเอาจังได้แปด
แยกแยกออกมันมาเรียกมันมาแปดเอาแยกมาใส่
โอ้เลขมันมาโอ้เลขเลขมันมาแปดตามสูตรมันมาแปดเลยเอามาใส่ความฝัน
อ่า เออ เอามาใส่ความฝัน
โอ้บัดนี้ความฝันฝันว่าจังไหนเอาเอาว่าให้ฟังรูปฝัน
เสียว่าความฝันในพังได้ก็คิดว่ามันมันแมนนั่นแหละ
ครับครับ ครับ
บ้านนี่บักสู้มันมาเลยมันมาว่านนี่
โอ้
มันไปบ้านแม่เฒ่ามันผล
ครับ
บ้านนี้มา มาบอกจะว่าลูกมาเด้
ครับ
ก็เลยว่าให้ลูกศูนย์ให้มัน
อืม
มึงเป็นอย่างคือเอารถเขากลับขึ้นไปเอาใช้รถเขาไป มึงจำเอารถ ให้เขาไปใส่มึงสิมาขี่อันใดรถมึงสิไปหันไปนี่บ่มี คันมึงสิกลับไปอีกอยู่นั่น มึงก็เป็นอย่างคือบ่เอาไว้สักก่อน บ้านนี้เขาจะเอารถมาหับมึงบ่เขาก็สิขี่รถจนรถมึงห่างพุ่นแต่มึง จังค่อยสิมาหับมึงว่าแต่แล้ว
โอ้
อ่า
ความหมายฝันบ่
เออพันมึงคือซัวแต่ว่าท่านมึงเบิ่งหมายเลขมันใบบ่ล่ะว่าเลยว่าจังซี่
โอ้ที่
หาเขาขายหนีมันเฮ็ดจังไดเออ มึงว่าเบิ่งหมายเลขมันไว้บ่
ทะเบียนรถนั่นวันต่อไป
เออทะเบียนรถน่ะป้ายมันน่ะ หมายเลขมันล่ะศูนย์สามหกมึงเขียนไว้บ่ว่าท่านศูนย์น่ะมันดิ้
โอ ในฝันน่ะ
ปานนี้นี่เราจังค่อยคิดคาดว่ามันสิแม่น
โอ้ฝันได้คักอยู่ตัวนั้น
อ่า ศูนย์สามหกน่ะหมายเลขรถมันน่ะมึงเขียนไว้บ่ว่าท่าน
โอ้
ว่าครับปานนั้นได้ว่าให้มัน ถ้าเดินลงขึ้นมาแล้วกูฝันตัวนี้ว่าเออ
ฝันตัวนี้ติ โอ้ยฝันคักตัวงวดนี้ฝันเป็นโตเลยตัวนี้
อ่า ไว้บ่ได้ต้องมันสิลืมบาดนี้ก็ เศร้าหาสมุดพก
อ่า
บาดนี้ก็มาเขียนไว้หันแล้วเย็นนี่
โอ
ยังอยู่หัน
้เขียนไว้หันละติ
เออแต่ว่าหังบ่ลืมมันจื้อได้ก็เลยบอกมาเบิ่ง
ครับครับเขียนไว้แล้วครับโอ้มันมันบ่หลายตัวนกก็เขียน
<laughs> เขียนไว้แล้ว อ่า
โอ้บาทนี้เลยเอาแปดมาใส่ตัวหนึ่งซื่อๆให้มันติดหกอืม
เออเอาแปดมาใส่ให้มันติดหก อืม
อืม
คันว่าพื้นใจนะมันครบนี่ มันจะเข้าโปโลดี
อืม
อันนี้เฮ็ดเอาหน่อย
อันนี้เฮ็ดเบื้องต้นเนาะเอาเนาะ
เออ
อันนี้เบื้องต้นไว้ก่อน
เออเออนี่แหละ มันแม่นแล้วล่ะเว้ยว่าแต่เดียว
อ่า
<laughs>
โอ้ฝันคักป่านนี้มันก็
โอ้ฝันคักอีดีมันขึ้นนี่เอาคนก็ต้องบ่มีแห้งเนาะ
เออ
เฮ็ดเวียกเมียเด้
เฮ็ดเบียกเมื่อยเลย
สะหิน
โอ้ก็สินอนดับนอนหลับดีเด้
ว้ายนอนหลับดีครับ
<laughs> เลยฝันเลยบาดนี้
กินยาฝันเลย
ครับโอ้
แม่มึงเนี่ยวะกันก่อนสิแจ้งเลย
ครับห้อยฝันขอนสิแจ้งมันแม่นหรอดิแต่แม่นแต่เก่าตามหลักมัน
เออ อันนั้นมันก็นอนบ่หลับแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นแล้ววะเพราะสิแจ้งแล้ว
ครับ อืม โอ้โหว่าได้แท้ฝันเป็นตัวเป็นตนมันตัวนี้
โอ้ อืมนี่แหละ มึงเป็นอย่างคือให้เขาเอารถมึงไปรถก็เอามาบ้านแล้วมึงเป็นบ้าที่จังค่อยเอารถให้เขาเขาเอาขึ้นไปอีก
อ่า
มันคนละทีบผู้ละอุบลพุ่นเนาะ
โอ้ โอ้บ้านแม่เฒ่ามันอยู่บนมันติ
เอออีบนอีหยังพุ่นละทางบ้าน อืมอีหยังมึงฝากขอนแก่นไปพุ่นนี่
โอ้ก็สิไป
เออ
บ้านนี้มัน
มึง มาละมาจะต้องคนบ้านมึงนี่เอารถ ให้เขาเอาไปนะ
บ้านนี้ฝันแล้วบักสู้มันมาไปบ้าน
มาแล้ว
มันก็มาแล้ว
อืมจังว่าแม่มันอยู่พุ่นเหรอเนี่ยไป บอกมันทางไฟล้อมหัว
โอ้ครับ
มันมาแล้ว
มันก็มาแล้วพอดี
เออ
โอ้ก็ฝันแม่นอยู่ตัวคัน
บาทนี่ห้วย เกิดว่า เขาสิมาหับมึงเดี๋ยวเขาบ่มาหับเด้เขาสิขี่จรถมึงเพ่กันบ่ขี่เพ่เขาก็สิขายรถมึง
อ่า
มึงจดไว้บ่ทะเบียนมันน่ะว่าซั่น
โอ้
มึงจดไว้บ่ทะเบียนเลขรถมึงกันล่ะ ศูนย์สามหกกันน่ะมึงเขียนไว้บ่
เออ
ว่าว่ามันตอนนี้หูหูเมียเลยนะ
<laughs> ว่าให้มันโอ้ เมียเลยติ
อ่า ตั้งแต่กะสิแม่นไปเด้อป่านนี้บ่เคยศูนย์เนี่ยมันป่านนี้เจียวว่าซั่นเนี่ย
ฝัน เออ ฝันคักฝันแน่เนาะว่านี่
เออ
<laughs> นี่ฝันคักฝัน
บ่เคยหูจักว่าเลขกันหมายเลขมันนี่
โอ้บ่ฮู้จักเลยติ
บ่ไอ้บ่แล้วจังหมายเลขกันทะเบียนรถมัน
บาดนี้ไปเบิ่งมันแม่นอีหลี
บ่ทันได้เบิ่งซ้ำมันบ่ทันมา
บ่ทันได้เบิ่ง เออ
มันอยู่เฮียนพุ่นเดี๋ยวนี้
โอ้มันอยู่เฮียนพุ่นอยู่
รถเขาก็เอาไปแล้วเด้
โอ้โอ้โอ้รถ
เอากลับขึ้นไปอีกก็จังว่าได้ว่ามันน่ะ
โอ้รถเขากลับขึ้นไปแล้ว <laughs> แต่ว่าบ่ทันฮู้ซะว่าทะเบียนจักแม่นบ่แม่น
อ่า เออแต่ว่ารถเอามานํอยู่
เอามานำอยู่แต่ว่าทันเบิ่งทะเบียนมัน
เออ เออเขามาส่งของลุงมันเด้
อืม โอ้ของลุงมันอืม
อ่าบัดนี้มันก็เขาก็เอารถ มอเตอร์ไซค์มันไปน้ำอีกเลย
อ๋อเข้ากลับไปอีก
มันให้เขาเอาไปมันว่ามันสิไปอีกยุ่งสินะ
อืม อ๋อครับครับ
จักย่ามใดก็สิมาหับมึงสินะ
อ๋อ
ศูนย์ให้มัน
อ๋อแต่ว่าอ่าวเพิ่นฟันทะเบียนเพิ่นมาบอกตัวนี้ติ
เออผมมาบอกตัวนี้นี่แต่ว่าถามมันจะมันสิมันตัวไหนทะเบียนรถมัน
แต่ แต่บ่ท่านฮู้ว่าทะเบียนมันสิแม่นตัวใดติโอ
เอ อ
้
โอ้คือศูนย์ขัดฝันขัดจังว่าจังเลย
อืม
ว้ายกับหูเมียเลยกัน เอามาเขียนล้วนแล้วมาเขียนไว้มันสิลืมผมบ่มองจับอันเลขอัน
อืม ทะเบียน
ทะเบียนรถมันเด้
โอ้นึกว่ามันนึกว่าทะเบียนมันก็แม่นตัวนี้
ว้ายบ่ตั้งว่าไปซื่อๆดิ
โอ้ตั้งว่าไปซื่อๆติ
เออในความฝัน
โอ้ครับ
ศูนย์สามหกเนี่ยนะ
อืม
มึงเขียนไว้บ่หาเขาขายเขามึงมันจะไปนำจังไหนว่าซั่น
อืม อืม
ทะเบียนมันบ่มีว่าซั่น
อ๋อเอาเอา
ว่าจังแซ่เป็นหูเมียโลดแค่นี้มันศูนย์หลายอ่ะ
เอา นั่นหนูเมียรถติ มันศูนย์หลาย
แต่ว่าแต่ ว่าถ้าให้มันมาจังก็สิถามมันจะนี่มันก็
<laughs>
บ่ทันไปไงหรอก
อืม อืม เอาขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ก็ได้ขอบคุณหลายๆครับโอ้ฝันคักแล้วล่ะคุณตาก็ได้
โอ้ยก็ไป
อันนี้คือทะเบียนรถเด้อครับพี่น้องทะเบียนรถที่ฝัน ทะเบียนรถที่ฝันแต่ว่าตัวจริงจักมันเท่าใดดอกว่าท่านเพิ่นบ่ตากับบ่ฮู้ครับ ที่ฝันก็ได้ศูนย์สามหกเนี่ยแหละครับเราก็มั่นใจแล้วล่ะงวดนี้ว่าสัตคักแล้วล่ะครับ จักสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือความฝันครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางครับแต่ขันสำหรับงวดที่แล้วเลขคุณตาเข่าครับห้าหกตรงๆแต่มันหลายตัวครับ พี่น้องก็เลยสิบ่ได้ใส่ใจปานใดดอกเนาะครับเนาะ งวดนี้เอาไหมครับเอาน้อยๆแข็งๆนี่แหละครับงวดนี้ครับเอาแข็งๆงวดนี้ ตามคุณตาไหมครับ งวดก่อนมันหลายตัวพี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่ใจปานใดครับ
เออเฮ็ดไปซื่อๆเนาะ
อืม ครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมรับฟังครับ
เฮ็ดไปให้วิจัยนั่นซื่อ เลขนี่
ครับ
มันเป็นวันมหาชาติ มันสิบ่ออกวันที่หนึ่ง
อืม
คันนั่นคันมาออก วันที่หนึ่งมันเป็นวันเสาร์
อืม
อืม
รถมันสามห้า
อัมบานี่นั่น วันเสาร์มันมันวันอาทิตย์มันเป็นวันที่สอง
อืมวันที่สองพอวันที่หนึ่ง
คันออกมันก็จะออกวันที่สอง
อืมวันที่หนึ่ง
คันบ่ออกวันที่สองมันก็จะออกก้อนท่านละ
อืมวันที่หนึ่งมันเป็นวันแรงงาน
อ่า
มันออกวันที่สองวันเนี่ยสองพฤษภา
เออเออวันที่สองคือเป็นวันอาทิตย์
ครับเป็นอาทิตย์
เบิ้งบาทนี่สิสิสิเบิ้งบาทเนี่ย สามหกเนี่ยหกสาม
โอ้มีมีในล็อกมันบ่
มี มีแต่ว่าหางบ่มีศูนย์บาท
อืม
มีแปด
มีแปดมันบ่โอ้ในล็อกมี
เออ เจ้าก็ว่าแปดสามหกจังว่าคอยว่าไหน
อืม โอ้
จันที่ บาทนี่มันจะออกเลขวันกับข้างแรมมันบ่ออกข้างขึ้นนี่วัดนี่เด็ก
โอ้มันดอกข้างแรกมันบ่เอาเด้อ
เออออกเลขวันกับข้างแรม
อืม
มันออกใจแรมเด้
ออกใส่แรม
เออมันยังออกขึ้นใช่ขึ้นมันก็มีอยู่ขึ้นเด้
อืมครับครับ
นี่มีอยู่ข้างขึ้นบัดนี้นี่ เนี่ย มันบ่มีแต่ศูนย์กันนะวะสามหกตลอดเลยเนี่ย
อ๋อ
แปดกับแปดสามหกหนึ่งสามหกอ่ะ เนี่ยก็แปดสามหก
โอ้
สามหามีบ่
มัน ฮะ
ตัวจริงมันสามหา
นี่ตัวกิ่งมันสามหานี่
โอ้ทะเบียนตัวจริง
อ่า
สามหาที่ทะเบียนมัน
เดี๋ยว เสียเสียให้เบิ้งบาทนี่
นี่แหละครับท่านผู้ชมสรุปแล้วทะเบียนจริง สามสามหาครับทะเบียนจริง แต่ว่าทะเบียนที่คุณตาฝันมันเป็นศูนย์สามหกครับ เราก็เลยมาเขียนไว้เนี่ยละสามหกศูนย์สามหกแปดหกแปดเพราะหยังมันไปเข้ากับเลขวันมาสั่นเราเลยเอาแปดมาใส่ครับ ทะเบียนจริงสามสามหาครับก็มีสามหาสามหกแล้วก็ศูนย์สามแล้วเอาเนาะ
เออเออศูนย์สามเลขมันติดศูนย์
อืมนี่ศูนย์สามพออืมเราออกมาติดครับเพราะว่าเพราะว่าเลขเราฝันมันติดศูนย์เนี่ยครับ เราก็เลยเอามาใส่นี่แหละครับงวดนี่ สองพฤษภาต่องวดแล้วครับคุณตาฝัน ที่จริงเลขเล่าเข่าครับหาหกตรงๆแต่ว่าพี่น้องก็คือสิบ่ได้ใส่ใจไปนี้นะครับแต่ส
มันหลาย
พาโชคก็ นำเสนอไปอยู่ครับ ก็เสียดายอยู่ครับแต่ว่าเลขมันหลายตัวคือว่านะครับงวดนี้บ่หลายครับ
มันหลายมอง
งวดนี้บ่หลายพี่น้องเบิ่งครับครับบ่หลายงวดนี้ นี่แหละครับ สามหกศูนย์สามหกแปด ศูนย์สามหกครับสามสามห้า อันนี้ทะเบียนจริงครับแล้วเราก็เลยมาใส่เป็นสามห้าสามหกศูนย์สามนี่แหละครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของคุณตาฝันแม่นครับเราก็ฝันแหละครับฝันแล้วเราก็ได้ตัวเลขพร้อมครับในแนวทางให้ฝากพี่ฝากน้องแหละครับงวดนี้ก็ได้ครับจังไหนพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับจริงๆแล้วงวดที่แล้วเลขคุณตาเข้าตรงๆเลยครับห้าหกครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่าพี่น้องอาจจะบ่ได้ใส่ใจปานใดเนาะครับเลขมันดังหลายเนาะครับเนาะเอาก็บ่เป็นหยังครับตามต่อครับพี่น้องตามต่อครับสำหรับงวดนี้ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ